อ่าสวัสดีครับก็หลังจากที่ไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับสำหรับการใช้งานของรถ Mercedes-Benz สำหรับ รถรุ่นที่มีหน้าจอระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับก็จะมีระบบนำทางที่เป็น Hard Disk Navigation ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือท่านสามารถใช้ระบบนำทางจากตัวรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสมมุติว่าบางทีนะครับเราไปต่างพื้นที่อ่าที่เราไม่ไม่รู้จักสถานที่แถวนั้นเลย แต่ว่าแบบสมมุติเราอยากจะหาร้านอาหารแต่เราไม่รู้ว่าจะมีร้านไหนให้เลือกบ้าง หรือว่าต้องการจะเติมน้ำมัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่บริเวณไหนบ้างอ่ะก็ตัวระบบนะครับก็มีให้เราเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ เพื่อที่จะค้นหาแต่หมวดหมู่นั้นๆ อย่างเช่น เราต้องการค้นหาเฉพาะร้านอาหารนะครับ ก็จะขึ้นมาเฉพาะร้านอาหาร หรือว่าปั๊มน้ำมันก็เช่นเดียวกันอ่ะมาดูเลยครับ เริ่มต้นด้วยด้วยการเข้าที่ระบบนำทางครับ อ่าแล้วก็แน่นอนนะครับทางด้านซ้ายของจอก็จะเป็นแถบที่เป็นเมนูนะครับ เราเลือกเข้าไปที่จุดสนใจได้เลยครับ อ่าเขาก็จะขึ้นหมวดหมู่มานะครับว่าจุดไหนที่เราต้องการจะค้นหา ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เขาโชว์ขึ้นมาทุกหมวดหมู่เลย ก็จะสังเกตได้ว่ามีหมวดหมู่ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับอ่าผมขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ช้อปปิ้งครับ จากนั้นก็จะเลือกเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ สมมุติว่าผมขับรถอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องการจะแวะหาร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้ออาหารเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะครับ อ่าก็ขึ้นมาครับ สมมุติว่าเป็น Family Mart ครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น Family Mart ตามที่ผมเลือกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไล่เรียงไปตามระยะทางนะครับ โดยที่ระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็จะขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะสมมติเป็นอันนี้ครับ ห่างจากจุดที่ผมอยู่ไป หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร นะครับ เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วผมก็สามารถกดนำทางได้เลย แบบนี้เป็นต้น นะครับอ่ะดูอีกสักจุดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมยกเลิกไปก่อนนะครับ อ่ะเลือกระบุจุดหมายครับ แล้วก็เลือกที่นี่นะครับ จุดสนใจ แล้วก็เลือกที่ ร้านอาหารแล้วกันครับ สมมุติว่าผมจะไป ร้านนี้เลยครับ กับข้าวกับปลานะครับ อ่าแล้วก็กดนำทางได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่การนำทางแบบเมื่อกี้ สมมุติว่าร้านนี้ครับ ผมชอบมากเลย ผมตั้งใจจะเซฟเก็บไว้เพื่อที่ว่าครั้งหน้าจะได้มาร้านนี้ถูกนะครับ ผมก็สามารถกดติดดาวไว้ได้เลยครับ อ่าแล้วก็เลือกไว้เป็นรายการโปรดได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นจะถูกเซฟมาไว้ในไหนครับ ก็คือเซฟมาไว้ในเมนู Favorite นั่นเองนะมาดูที่พวงมาลัยเลยครับ การเข้าสู่เมนู Favorite นะครับ ก็คือเราจะกดที่รูปดาวอันนี้ครับ เห็นไหมครับ กับข้าวกับปลาก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะย้ายที่หรือจะลบทิ้งนะครับ ก็ทำได้โดยการกดค้าง อ่า หรือจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ สมมุติว่า สถานที่นั้นเป็นชื่อที่เราไม่คุ้นเคย หรือมันไม่ใช่ชื่อร้าน แล้วเราจะเปลี่ยนให้ถูกต้องหรือว่าจำง่ายเนี่ย ก็กดแก้ไขด้วยการเปลี่ยนชื่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยว่าต้องการเซฟสถานที่นี้ครับ ไว้ว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ เท่านี้เอง อันนี้ผมจะยังไม่แก้นะครับ เพราะว่าชื่อมันถูกแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับการค้นหาด้วยการใส่ประเภทของจุดสนใจเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเป็นปั๊มน้ำมัน หรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อก็มีหลายหมวดหมู่มากๆนะครับ ให้เลือกแล้วก็ยังสามารถเซฟเก็บไว้เป็น favorite เป็นจุดสนใจที่ทำให้เรามาค้นหาในครั้งต่อไปเนี่ยง่ายขึ้น วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ